สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับช่องที่สุ่มสกิน ROV และกิจกรรม ROV เดือดที่สุดในประเทศไทยครับผม มาเสาร์อาทิตย์นะฮะหยุดไปก่อนกลับมาวันจันทร์นะครับมันก็ยังไม่มีกิจกรรมอะไรพอที่เร้าใจเลยนะผมก็เลยมาเก็บตกกิจกรรมเสาร์อาทิตย์ให้ดูก่อนครับมีทั้งหมด3กิจกรรมครับกิจกรรมที่1เพิ่งเข้าวันนี้นะครับผมนั่นคือวงแหวนสดใสครับการันตี1สกินใน150คูปองนะครับสกินที่ได้รับก็นี้เลย8สกินอันนี้นะครับก็ ถ้าวิเคราะห์กันก็เป็น rate ที่แบบถ้าใครขาดตัวเวียดนามอ่ะบังบงเชของอิลูเมียเนี่ยก็พอซื้อได้ครับตัวอื่นก็ผมก็รู้สึกเฉยๆนะเดี๋ยวผมจะมีเยอะและมากละเดี๋ยวผมจะไปหา ID ที่ไม่มีสุ่มให้ดู1กลุ่มนะครับผม มาต่อไปครับอันนี้คือดีเหมือนกันนะแพ็คเลือก1สกินถาวรจัดเต็มนะครับผมสกิน5อันนี้คือ199คูปองครับแต่ว่ายังไม่พอครับมันมีแถมชุดแต่งอยู่ข้างในนั้นด้วยนะครับก็ มันเป็นราคาที่กลางๆ standard นะครับ199แต่ว่าอันนี้มันมีแถมชุดแต่งแถมท่าเต้นอะไรอย่างนี้เดี๋ยวก็จะซื้อให้ดู1ตัวเหมือนกันนะครับ ต่อไปฮะลิงก็734 บาท925คูปองแพ็คร้าน Gor Or For ได้เลยนะครับผมแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับนั่นคือร้านค้าพเนจรนะเดี๋ยวผมขอดูก่อนโอเคเหมือนจะคูปองไม่พอครับอ่ะก็ขออนุญาตโปรโมทร้านไปในตัวเลยครับการที่จะเติมคูปองกับร้าน Gor Or For ครับคุณมาตรงหน้าโปรไฟล์กดตรงเฟืองครับหาคำว่า Open ID ครับผมนี่ตรงนี้นะครับแล้วก็ทักลิงก์ไปที่ใต้คลิปเลยนะกดเข้าไปก็จะได้เป็นลิงก์จริงนะครับผมยังไม่มีร้านปลอมนะยังไม่ดังขนาดนั้นนะครับแค่ส่งเลขอันนี้ให้ร้านนะครับก็เติมได้แล้วนะขออนุญาตไปเติมแป๊บนะครับ นี่ผมก็เข้าเว็บเติมเกม .com เหมือนทุกคนที่เติมนี่แหละครับแต่ของผมอ่ะมันจะมีฟีเจอร์ที่แบบว่าสามารถกรอก Open ID ให้คนอื่นได้ฟีเจอร์นี้คือใช้เงินในการ 50,000 บาทในการปลดนะปลดปุ๊บคุณก็จะได้เชลมาเติม 50,000 บาทนี่แหละนะครับอ่ะประมาณนี้โอเคเนี่ยเห็นปะคือมัน refund ไม่ได้ครับเติมแล้วเติมเลยคือผมคิดจะไปเอาเงินที่วางที่ Garena คืนอ่ะไม่ได้ยกเว้นผมจะบิดเท่านั้นที่ผมจะได้เงินฟรีนึกออกไหมแต่ก็เราจดทะเบียนเป็นบริษัทแล้วเราก็ไม่น่าบิดอะไรใครแล้วฮะเสียเวลาผมโกงเงิน 1,000-2,000 เมื่อมาแบบแลกกับเวลาที่เสียไปนะ ไปยาวๆครับ อันนี้เรามีอะไรมั่งหนึ่งคือซื้อก่อนเหมือน ID นี้น่าจะขาดมูราดอยู่นะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะเมื่อกี้ไปส่องมาแล้วแหละนะครับมูราดครับผมแล้วสมมติผมเปิดนะมันได้ทุกอย่างของ ท่าเต้นมูราดทุกอย่างของมูราดตัวพยาบาลนี้ไปเลยครับ
Failures are no match for me.
นี่อันดับแรกครับผมได้สกินใหม่ Hospital Resident ครับผม ต่อไปฮะเป็นชุดแต่งแบบสีส้มๆนะ ครับผม
Yenna is perfect, both as a partner.
นี่ต่อ ไปเป็นชุด
Failures are no match for me.
แต่งสีเขียวครับผมประมาณนี้นะ แล้วก็โอ้โห3สีแต่ไปเต็มๆครับผมสีม่วงด้วยนะครับผม
Yenna is perfect, both as a part.
โอ้โหผมไม่มีสักสีเลยนะไอดีนี้แล้วก็มีท่าเต้น พิจารณาดาบครับผม <laughs> สวัสดเลยนะครับผมอันนี้ขออนุญาตไม่รีวิวนะเพราะว่าคือรีวิวแล้วมันไม่ได้ประโยชน์อะไรจากกับใครครับนอกจากความบันเทิงครับแล้ว rate ที่มันได้ skin เนี่ย 0.38 เนี่ยอันนี้ไม่แนะนำให้เปิดด้วยประการทั้งปวงนะครับผม ต่อไปครับไปรีวิวร้านค้าพเนจรครับ ID นี้ยังร้านค้าพเนจรต่อนะ ไปร้านค้าพเนจรวันนี้มี2 skin ให้รับนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปหารูปปกก่อนไม่เป็นไรก็คือพูดง่ายๆเลย11ช่องเนี่ย99คูปองแต่ถ้า12ช่อง299คูปองนะครับ skin ใหญ่ๆก็จะมีเตียวเซียนนะครับมี คิวเลนซากุเน่นะครับผมแล้วก็มีซิลถามว่าแพงไปไหมก็แพงไปแต่ถ้าใครอยากได้ skin เตียวเซียนสักอันหนึ่งมาเล่นราคานี้ก็ตอบโจทย์อยู่นะครับแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่มี2 skin ทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยถือว่าได้ลุ้นไปเลยเผื่อแบบ100เตียวเซียนแตกก็จบครับหยุดครับหรือว่าจะเหมาก็ว่าไปครับแต่ว่าผมมีจุดประสงค์อยู่นะครับที่ผมอยากได้ skin เซตนี้นะเดี๋ยวค่อยบอกกันครับหลังสุ่มนะไป ลุยครับ เนี่ยจริงๆ1คูปองได้5คูปองได้คัมภีร์แดงเนี่ยคุ้มแหละนะครับเลิกได้เลย โอเคก็ใครอยากลุ้นดวงก็สุ่มไปครับ1คูปองบางทีอาจจะได้เป็นแบบบัตรเปลี่ยนชื่อนะ ลุยต่อเนื่องครับผม ลูกแก้วครับ โอ้ยไม่มีทางแตกก่อนเลย คือสิ่งที่ผมลุ้นคือตอนจังหวะ99คูปองถ้าออกทางซ้ายนี่ผมแบบ happy มากนะ อันนี้กดแบบ no ego ไปนะครับผม9คูปองครับชิลเลยชิลเลย เตียวเซียนหน่อยฝั่งเตียวเซียนไปเลยโห กาลีน่าถ้าเกิดเดี๋ยวบิวเขาก่อนถ้าเกิด100อ่ะแล้วมันไปออกทางซิลทางคิวเลนอ่ะเขาก็กดตามถูกไหมกดตาม3คนก็ได้300คูปองจากเขา นะฮะอย่าดูนะว่านายจะล็อก rate ไหมถ้าเกิดให้เราหน้ามานี่เราทำเงินต่อนะ มึงไม่เอาเงินกาลีน่ามึงรวยแล้วไป เอาเงินจากผมแค่คนเดียวพอนะครับคนอื่นไม่ต้องกดนะ แซวเล่นแซวเล่นใครสะดวกกดก็กดครับผม มาถามว่าผมมี skin เซตนี้หมดแล้วครับผมที่แน่ๆเดี๋ยวก็เก็บคัมภีร์แดงไว้ก่อนยังไม่แกะก่อนครับเพราะว่าเดี๋ยวแกะเดี๋ยวมันล้น199นะครับเซตนี้ครับโอ้ ผมเพิ่งรู้เนี่ย ผมยังขาดเตียวเซียนกับตัวคิวเลนเหรอวะ เข้าใจว่าตอนแรกได้คิวเลนครับ ผมจะต่อ combo ตราอัญเชิญนะ อ่ะ ถ้าอย่างนี้ขออนุญาตเก็บไว้ก่อน เอ้า งงเนี่ยไม่ผมไม่มีเตียวเซียนอันนี้เหรอวะเนี่ย ลืมครับผมครอบครองหลาย ID จัดนะครับผม อ่ะ ต่อไปครับ เดี๋ยวตัดไปดู ID ที่ต้องสุ่มวงแหวนกันเลย let's go มาอยู่ในกิจกรรมสุดท้ายนะครับ นั่นคือกิจกรรมวงแหวนนะ อันนี้นี่ก็เป็น ID ที่โดนทิ้งร้างไว้นะครับผม ไป ลุยวงแหวนอยู่ไหน โอเค ใช้แค่ 30 คัมภีร์นะครับผม ก็หลังจากสุ่มครับทุกคน ทุกคนก็จะได้ไอ้กล่องที่แบบลุ้นเนี่ยกล่องอันเนี้ยนะครับ ก็แบบว่าเปิดปุ๊บจะได้ skin ที่ไม่มีถาวรเลยนะครับ1อันนะ ก็ไม่ได้มีอยากอะไรอยากได้เป็นพิเศษครับผม ไปสุ่มให้ดูเลยนะครับผม ได้2 skin คือถือว่าเวอร์เกินนะครับ ลุยเนี่ยก็จะเป็นเอฟเฟกต์กับอีโมจิมาเป็นแผงนะครับผม แล้วก็มีอะไรให้ซื้ออีกไหมคัมภีร์ดงคัมภีร์แดงครับผม เดี๋ยวลืมตุนนี่ครับ นี่ แล้วเวลาตุนคัมภีร์แดงครับ ตุนแล้วก็เก็บไว้เป็นแพ็คแบบนี้นะ อย่าแกะออกมานะครับ เพราะว่าแกะเนี่ยมันจะเก็บได้สูงสุด 999 นะครับ แต่ถ้าใครคิดว่าเก็บไม่ถึงอะไรไงก็เปิดออกมาได้ครับ ไม่ได้ขัดศรัทธานะ จริงๆ Premier Pass เนี่ยจริงๆก็แอบดีเหมือนกันนะครับ skin รอบนี้ที่มันให้มาก็ถือว่าใช้ได้เป็นอิลูเมียไอตัววาเลนไทน์นะ แต่ว่าผมยังไม่ได้ต้องเร่งเก็บอะไร ID นี้นะครับ โอเค เดี๋ยวขอไปเปิดกล่องเมื่อกี้ก่อนนะครับ อ๋อ นี่เป็นกล่องอัญเชิญอ่ะ ยังไม่ใช้ครับ นี่ กล่องของเราคืออันนี้นะครับผม ไป เปิดลุย เจ้าของ ID มันยังไม่รู้เลยครับว่าใน ID มี skin ดองไว้นะ
คุโนอิจิอยู่นี่แล้ว
อันนี้ไอ skin นี้กากสุดเลยมั้งเนี่ยนะครับผม ก็ตามนั้นไปนะ โอเค ก็แอบมี skin เยอะเหมือนกันนะ ก็มาดองๆไว้ครับผม วันหนึ่งเดี๋ยวมันก็เป็นของเราครับ ไม่ใช่เป็นของเราหรอก เราเอา ID ที่มันเยอะๆ ให้เพื่อนเล่น เราเอา ID นี้มารีวิวต่อนะ โอเค หมดครับทุกกิจกรรมที่ช่อง Gor Or For นะ ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ฮะ ตอนนี้คือกำลังพุ่งทะยานเลย 20,000 กว่าแล้ว อยากแตะ 21,000 นะครับผมไงก็ฝากช่วยกันด้วยนะครับ แล้วก็อุดหนุนร้าน Gor Or For ครับ เร็วๆนี้อาจจะเป็นเว็บไซต์นะครับ เติมไปเลย 24 ชั่วโมงบึ้มๆไปเลยนะครับผม วันนี้หมดไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย วู้ฮู้